เธอใส่เสื้อตัวนั้น
อะ ใส่เสื้อแฟนค่ะ
ฉันใส่เสื้อตัวนี้
มาเป็นแฟนกัน <laughs> เออเออ
เป็นแฟนกันนะได้ไหม ก็เธอเป็นคนที่ช่างพอดีกับฉัน
มีแฟนคลับบอกว่า2 ล้านให้ เธอเขาเรียกมามิ้งกะคนิ้งว่าคมิ้งใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อโอเคพี่ด้วยเขาพิมพ์ผิดหรือยังไง2 ล้านให้คมิ้ง ก็คือมามิ้งกับคนิ้งบอกรักกัน ยังไงยังไง ยังไง ได้เดี๋ยว2 ล้านเดี๋ยวให้น้องๆจัดให้วิแป๊บแป๊บ50,000 50,000 50,000 50,000อะไรคือมาดูลูกเปิดตัวแฟนคืออะไรเนี่ยเล่าให้พี่วี่ฟังบ้าง
อ๋อ
อะไรใครจะเปิดตัวแฟนยังไงลูก
ไม่รู้ค่ะหมายถึงอะไรคะ
อ่ะโอเคเรามาเล่นเกมแรกกันเลยดีกว่าร้านแตกได้หมดวีวีอยากจะเห็นคือตั้งแต่เป็นพิธีกรใน Shopee มายังไม่เคยเห็นร้านไลฟ์เลยนะวันนี้ จะมีบุญไหมวันนี้ความฝันของวิจะมีบุญไหม
จะเป็นครั้งแรกค่ะ
หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยวงล้อวงล้อตอนนี้มาริผ่านไปนะเชียงใหม่106มาเลยฟังกันสดๆตอนนี้
ขอ นึกแป๊บนึงนะคะ
แม่พรุ่งนี้แม่พรุ่งนี้
โอเคโอเค ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่พรุ่งนี้เป็นอย่างไร
อ่ะพร้อม
อนาคตพิ้วไว้เรือนรางอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่เห็นตัวเลย หนูตื่นเต้นอ่ะหนูแบบหนูจำเนื้อเพลงดีนะเนี่ยหนูตื่นเต้น
ไม่เป็นไร ดำน้ำแล้วหนึ่ง ทีมงานดำน้ำแล้วหนึ่งโอเค ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์เราไปถึง3 ล้านแล้วเอากิจกรรมเอา mission 3 ล้านก่อน3 ล้านจะให้มามิ้งกับคนิ้งบอกรักกันให้แฟนคลับหน่อยบอกรักกันเลยบอกรักกันเลยอ่ะ เราไม่จ้า3 ล้านนะสำหรับ mission 3 ล้านนะอ่ะฝาก
เออ รักนะคนิ้งจุ๊บจุ๊บ
รักเหมือนกันค่ะ
คนิ้งไม่เห็นบอกรักมามิ้งบ้างเลย
ค่ะหนูบอกรักแล้วค่ะหนูบอกรัก
บอกแล้วบอกแล้วเหรอ
พี่มิงวันนี้พระจันทร์สวยเนาะ
สวย
สวยเหมือนกันเนาะ
สวยเหมือนคนิ้ง
ดวงจันทร์สวยมาตั้งนานแล้วและยิ่งสวยเมื่อมีเธอมองอยู่ข้างกัน
กอดกันกอดกันเอ็นเอ็นเอ็น
แต่ นต้องซ่อนจากความไว้วัน
แฟนคลับคะมีอะไรไหมคะมีอะไรอยากให้เพิ่มเติมไหมคะ
กลัวเธอคิดไม่เหมือนกัน เลยไม่กล้า
อ้อนพี่มิ้งเหรอจะให้คนิ้งอ้อนพี่มิ้งอีกรอบเหรอ
ถามไป ดวงจันทร์เหมือนกันกับฉันไหม
เหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าฮะ
เหรอ
ฉันนั้นเฝ้าฝันให้เธอพูดก่อน
เดี๋ยวไปอ้อนหลังกล้องค่ะ เดี๋ยวไปอ้อนหลังกล้องค่ะ
รอเธอเอ่ย ออกมา ว่าจันทร์สวยดี ฉันนั้นจะตอบทันที ว่ามันสวยมานานแล้วเธอ